สวัสดีครับผม Eternal Art ครับมาพบเกมจะมีชื่อว่า OMG 2เงินอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เป็นวันที่เหมือนเดิมนะผมวันที่ 14 นะผมก็เป็นวันเดียวกันที่ผมไลฟ์นะผมก็วันนี้เนี่ยมีแพ็คพรสวรรค์โผล่ขึ้นมาคือแพ็คพรสวรรค์เลเวล 85 นั่นเองนะผมนี่ครับแพ็คพรสวรรค์เลเวล 85 คือการ สัตว์เลี้ยงสีแดงเนาะก็เป็น ก็ห้าวตรงนะก็ไม่ค่อย ดีขนาดนั้นแต่ว่าผมจะเติมให้ทุกท่านดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนก็แล้วกันเนาะ โอเคผมรับมาเลยแล้วกันเนาะอันนี้ 500% นะอันนี้ 900รับมาปั๊บ ปั๊บโอเคตอนนี้มันก็จะมี2ตัวนะผมเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยใช้100เศษนะครับ เราสามารถดูได้จาก ถ้าสมมติว่าเราแลกมาเศษหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ ผมเล็งไว้แล้วผมใช้ตัวอะไรนะผมอยู่ไหนนะก็เป็นกล่องสีแดงเหมือนกันวะอยู่ด้านตรงนี้ โอเคนะครับกดมาไหมใช้100ตัวนะผมตัวแรกผมใช้คือคอมโบกับจีนะผมตัวนี้เลยหงเก้าเก้าหัวนะผมเอามาเลยครับ100ตัว ปึ๊บได้มาแล้วก็เลือกมาครับปั๊บ ต่อไปครับผมคือมันจะมีตัวนี้ครับฟื้นฟูมิด70%ของพลังโจมตีโอกาส 50% ฟื้นฟูความโกรธอีก10แต้มเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็น skill เสียงอวยพรเนี่ยก็จะฟื้นฟู HP ไฟ มีทั้งหมด 100% ของพลังโจมตีนะผมมีโอกาส 40% ที่จะกระตุ้นการออก skill นะผมที่เคลื่อนไหวเนาะ โอเคต่อไป เป็นตัว skill ตัวผนึกบ้างนะผมตัวนี้ก็คือโอเคนะผมก็ถ้าสุ่มสร้าง damage ต่อ3ตัวนะถ้า skill ธรรมดานะเป็นสร้าง damage 3ตัว 140% ของพลังโจมตีมีโอกาส 50% ลดความโกรธ10แต้มตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ต้องมองผ่านไป ถ้าได้ดูเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัว ปีศาจจิ้งจอกนะ passive คล้ายๆกับไอตัวดิดพินเลยเมื่อกี้เลยคือ passive heal นะผมแต่คุณสมบัติเพิ่มเติมเนี่ย น่าจะอ่อนกว่าตัวดิดพินนะผมดูละโอเคต่อไปก็อาจจะมองข้ามไปเลยกันตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่หรือเปล่าที่เข้ามาอาจจะไม่ใหม่ขนาดนั้นแต่ว่า ก็นับได้ว่าอาจจะเป็นตัวใหม่นะผมก็สุ่มสร้าง damage สามตัวเหมือนเดิมนะผม110ของค่าพลังโจมตีนะมีโอกาส 50% นะลดความโกรธ10แต้มตัวนี้ก็ผนึกโกรธนะใช้ skill ผนึกโกรธก็ ไม่ค่อยจะเจ๋งเท่าไหร่ถ้าดูละก็คือ HP ทั้งหมด 100% 3ตัว3ตัว70ตัวนี้ก็คือแล้วแต่พลังโจมตีของแต่ละตัวนะก็คือ จริงๆไหมหลังเกม late game เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะเราอาจจะใช้เป็นตัวผนึกหรือว่าอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะผมโดยการที่ใช้ผนึกเนี่ยก็ อันนี้มึนงงนะอันนี้มึนงงไม่ได้ผนึกนะผมอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ผนึกโกรธนะผมอันนี้คือดีผมเลงหงเขียวตัวนี้ไว้นะผมหงเขียวนะ อันนี้มังกรตัวนี้ล่ะ อันนี้ปลุกเล้าหนึ่งรอบคือตีซ้อนกลับนั่นเองครับ ยังไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยถ้ามันเป็น แบบ skill ไฟรักษาด้วยนี่คือแบบโอ้โหโคตรดีนะแต่ว่า ยัง ไม่ได้ขนาดนั้นนะผมงั้นเราเอาตัวคู่กับตัวนี้มาไหม หงเก้า ป้องกันบวก20โจมตีบวก20เอาโจมตีดีกว่าโจมตีบวก20%เอาเทียนแล้วก็คือแบบถ้าเราแบบ เนี่ยมันจะมี passive นี้ด้วยเนี่ยก็คือเทาเทีย อันนี้ 10% 10% 10% โจมตี20เนี่ยเทาเทียนี่คือตัวไหนวะ ตัวเนี้ยนะ ผนึกรักษาเหรอ บวกโจมตี 20% เอาไหม ไม่ทำให้เราตีแรงขึ้น 20% เลยนะเอาก็ได้ครับ สรุปแล้วเราผนึกรักษามาแทน ก็ไม่ค่อยจะดีขนาดนั้นหรอกสำหรับผมนะแต่มันบวกโจมตี 20% เนี่ยประเด็นอันนี้คือไคลแม็กเลยแล้วก็ตัวนี้ ไอ้นี้ก็ เป็นตัวอื่นเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เคสสรุปแล้วผม เอ้ยแต่ว่าเราสามารถดูตัวอื่นได้นะถ้าสมมติว่าเราหงเก้าหัวเนี่ยมาใส่เนี่ย มันน่าจะมีโจมตีเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูแป๊บนึง โจมตี 15% ป้องกันอ๋อนี่ไงถ้าใส่ตัวนี้มันจะเป็นป้องกัน 20% นะผม โอเคแต่ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็ดีนะสตันด้วย อันนี้ก็ป้องกัน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ป้องกัน ส่วนใหญ่เป็นป้องกันแฮะ ผนึกโกรธอันนี้เจ๋งอยู่ มังกรยักษ์9เทียโจมตี 20% หงเก้าหัว บวกป้องกัน ส่วนมากบวกป้องกันว่ะทำไมเป็นเช่นนั้นวะ มีแต่ตัวเนี้ยที่แบบ เนี่ยแหละ เท่าเทียบวก20ต้องมาจริงวะ โอเคเอานี้ก็ได้ ปึ๊บ แล้วเราก็ไปผสมครับปึ๊บ ปึ๊บเคฟโอ้พลังขึ้นมา10 ล้านเลยนะเอาเรื่องแต่ถ้าลงทับพร้อมกันอีกล่ะ ใส่เข้าไปปึ๊บ อ้าว เดี๋ยวนะ ผมใส่ลองไม่ได้วะ มันต้องลองนี้เหรอลองนี้ไม่ได้เหรอ งงแฮะ HP โจมตี HP โจมตีหนักกว่า
เซียวเกี้ยวเอ๋ยเซียวเกี้ยว
โอ้ damage ขึ้นมาค่อนข้างดีเยอะเลยนะ up เลยปะเอาตัวนี้ก่อนเลยปึ๊บ ทรัพยากรนี่เขาให้มาค่อนข้างน้อยเลยนะแพ็คนี้ผมบอกแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อย่าหาทำนะผมทำไมอันดับให้ไม่อยากอันดับหนึ่งจริงนี้
เซียวเกี้ยวเอ๋ยเซียวเกี้ยวเจ้ารีบบอก
ผมว่าไม่ควรที่จะซื้อนะเพราะว่ามัน
ที่หล่อที่สุด
ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะแต่ว่าตอนนี้ damage กับป้องกันผมก็ขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะนะ โอเคครับต่อไปมันจะเป็นแพ็ค100 บาทเนี่ยคือได้นี้มา15 เศษ ก็อันนี้คุ้มสุดละเนี่ยได้เนี่ย50 บาทไม่ใช่100 บาทโทษทีพูดผิด50 บาท ปึ๊บได้สุ่มนี้ด้วยอ่ะ ได้มาอะไรอ่ะ6,000 กว่าโอ้เอาเรื่องกันนะ แต่ดีหน่อยที่มันมีกิจกรรมเติมพ่วงหน่อยอ่ะรับมา อันนี้เนี่ยผมเล็งไว้อยู่นะก็คือ เราจะเอานี้มาเลยไหมทีเดียว เนี่ย skill ดวงจิตเนี่ยเพราะมันจะได้ควบคู่กับไอ้ดอกไม้นั่นอยู่แล้วไงครับ ผมก็จะมี4อันพอดีเลยนะถ้าเปิด4ชิ้นอ่ะ คุณสมบัติ4ชิ้นนะผม กระตุ้นมากสุดแต่ผมอยากได้นี่แหละ ที่ถ้าสมมติว่าโจมตีโกรธใช่ไหมก็จะสร้าง damage ต่อ HP ต่ำสุด 100% เลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดี combo กับลิปโป้ได้เลยนะอันเนี้ยเป็นดวงจิตที่ค่อนข้างที่จะดี หรือไม่ก็เดี๋ยวเข้าว่ากันอีกทีนึงเพราะว่า มันมีเวลารับอยู่ใช่ไหม น่าจะมีเวลารับอยู่นะผม ปึ๊บส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน มีเติมสะสมนี่เขาถึงเท่าไหร่ถึงไหนละถึง 4,000 ถึง 4,000 ละใกล้ถึง 6,000 แล้วนะอีกนิดเดียว ก็ผมจะเอาตอทองนะอันนี้ผมเล็งไว้ละแต่ว่าตั้งแต่ขั้นนี้น่าจะเอา ทรัพยากรที่สามารถรับได้ก่อนนะผม ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมดูเดี๋ยวเราจะรับกันเลยก็แล้วกันเพราะว่าเผื่ออันนี้นะ นี่ครับมันจะมีอันนี้ด้วยนะกิจกรรมรักที่หอมหวานนะครับมันจะมีเนี่ย ถ้าเราเลือกนี่มาอีก2ใช่ไหมเนี่ยไหมเราเลือกได้เลยนะมันจะครบแบบ4อันพอดีนะ สีดวงจิตตีสะท้อนกลับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบคุ้มเลยนะ โดยที่เราเสียไปประมาณเนี้ย มันก็สมควรแหละนะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเราชุดแฟชั่นมา มีอีกทางเลือกหนึ่งแต่ชุดแฟชั่นเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมีแจกฟรีแล้วหรือไม่ก็แบบ รอเอาก็ได้นะผมตอนนี้เราต้องการทำให้ตัวเราเทพขึ้นนะ งั้นเราจะเอานี้มาเลย นี่ครับถุงดวงจิต สีทองนะผม ปั๊บรับมา แล้วก็อันนี้ก็รับมาเลย มีแพ็คอันนี้อยู่นะผม ผมจะเลือก เอานี้น่าสนใจสุดละถ้าผมดูแต่ว่าถ้าเทียบราคาจริงๆก็ ถ้าเอียงก็คุ้มกว่า อันนี้ก็ซื้อได้นะทั่วไปอันนี้ก็รอได้ครับ5อันเนี่ยมันขายมาอันละเท่าไหร่10ใช่ไหม10อัน 3,000 กว่า อันนี้เนี่ยถ้าอย่างต่ำขี้หมูขี้หมาเนี่ย ก็คือถ้าลังเลจริงๆเนี่ยก็คือแบบ มันใช้เหมือนกันแฮะ อันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็น่าสนใจนะ ดาบโจมตีนั่นแหละ ว่ะอันนี้น่าสนใจเหมือนกันเอานี้ดีกว่า ปั๊บ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะจริงๆ พลังยากายนี่คืออะไรยาพลังกายก็คือยาเนี่ยนะ8คูณ8อ๋อได้8อันนะ น้อยนะของขวัญมอบของขวัญราชินีเนี่ย ยาปลุกตื่นแค่30โอ้โห นี่มันปล้นนะชัดเลย นะ เอานี้มาดีกว่านี่เลย อันนี้ก็ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ไม่มีอะไรพิเศษก็เอาเตาทองมา พอเรียบร้อยเราจะดันแบบให้ไกลที่สุดเท่าที่แกไกลได้นะผมรับมาเลย1,500ครับ รับนี่มาอีกปึ๊บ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 
ไก่ย่าง
แล้วก็อันนี้ได้ครับปึ๊บซุ่มเลย
ท่านที่สุด นายท่านสุขสันต์วันวาเลนไทน์
นายท่านสุขสันต์วันวาเลนไทน์ใช่วะ <laughs> ปึ๊บ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์
นายท่านสุขสันต์วันวาเลนไทน์ขอบคุณครับ <laughs> แต่ไม่ใช่วันนี้ อันนี้50 บาท เอง ยาวดีปะ ได้อันนี้15 กล่องไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คุ้มแหละแต่แบบไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรืออาจจะใช้อยู่ ก็ต้องดูกันอีกทีนึงโอ้ยผมมีกล่องนี้เลี้ยงดูตั้งเยอะนี่หว่า ว้าวอย่างนี้ผมทำอันนี้ได้เลยนะ ใช่ดิผมทำได้เลย แต่รู้ไหมผมขาดอะไรผมขาดสิ่งที่เรียกว่าทองนั่นแหละ นะ ขาดทองไปนิดนึง นี่ไงผมได้มาแล้วเนี่ย แล้วก็รออันนี้อีกอันหนึ่ง
ไก่ย่าง
อันนี้ผมได้อยู่แล้วนะก็คือ
อยากได้อีกตัว
เราก็จะมี4กล่องเลยพอมี4กล่องเราก็ต้องรอเลเวลเท่านั้นแบบเราก็จะโหดขึ้นกว่านี้นะ เป็นไงครับ อ่ะเราผมมาอัปเดตพลังก่อนดีกว่าตอนแรกประมาณเท่าไหร่9.5 ล้านใช่ไหมตอนนี้10 ล้านนะขึ้นมาตั้ง500,000 600,000ขึ้นมา7-8 แสนโอ้โห800,000ถือว่าแบบโคตรโหดเลยนะเราดูพลังดิ
ข้าเป็นชายที่หล่อที่สุด
เวอร์ไหมเริ่มเวอร์แล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันจะเวอร์กว่านี้นะเพราะว่า ลืมอะไรไปบอกมันจะมีไอ้กล่องหนึ่งที่สามารถแบบ หาทรัพยากรพวกนี้มาได้นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง มันเรียกว่ากล่องอะไรนะเดี๋ยวนะผมตอนนี้ผมเปิดใช้มันไปหมดแล้วอะดิประเด็นอะ มีสะสมแลกแต้มไม่น่ามี เอาเป็นว่ามันอยู่ในกล่องอันนั้นนะครับกล่องที่เขาเรียกว่าที่เราเติมคุ้มที่สุดอะไอคลิปก่อนที่แล้วครับกิจกรรมออกแบบของขวัญนะครับนั่นแหละ ไม่ใช่ออกแบบของขวัญเดียวเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมพ่อค้าลิลอนอะที่เติมมา50 บาทอะแพ้กันอะเราจะสามารถอัพสัตว์เลี้ยงแดงได้พลังเราก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมเหลือดาบเทพอีก2อันนะ รู้สึกว่าเราเริ่มแบบลดลงลดลงทีนิดทีละหน่อยนะผมโอเคผมจะเล่นสัตว์เทพแดง2ตัวแล้วก็สัตว์ทองอีก2ตัวนะแต่ไม่แน่ใจว่า เนี่ยทำไมมันเดี๋ยวผมเนี่ยลองถอดดูนะ นี่ลงได้แต่ลองอันเนี่ย อ่ะเห็นไหม แต่อันเนี่ยลงได้ ปกป้องวิว90เปิด แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงลงมาเนี่ยลองที่2อะ ต้องใช้เป็นตัวสี ส้มหรือเปล่า อันนี้น่าคิด หรือไม่เดี๋ยวผมจะไปส่อง top เซิร์ฟอีกทีนึงนะครับผมว่าควรที่จะใช้ตัวอะไรลงนะผมเพราะว่าเอาตรงเรื่องสัตว์เทพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้แบบศึกษาข้อมูลมาเยอะครับต้องไปนั่งอ่าน สักว่างหนึ่ง ถึงจะรู้นะว่าเราขาดอะไรไปสิ่งที่เราขาดไปตอนนี้คืออะไรนะผมก็ตอนนี้พลังขึ้นมาอยู่ที่10 ล้านกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูว่า ยอดกษัตริย์วันนี้ผมจะขึ้นตำนาน20 ดาวได้ไหมแล้วก็จะเป็นอันดับ1ได้ไหมแล้วไอ้กรอบฟุ้งฟิงเนี่ยมันจะมาอยู่กับเราไหมนี่ครับตรงดูตรงนี้ เอาจริงๆนะถ้าไม่ใช่เพื่อกรอบเนี่ยผมไม่เติมขนาดนี้นะเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหมถ้าได้มาเนี่ยโอ้มันอยู่กับเรานานนะแล้วก็พูดถึงความคุ้มค่าถ้าวัดกันระยะยาวมันก็คุ้มกว่าแล้วเพราะว่ามันได้อาวุธแดงด้วยแล้วซึ่งเราใช้เป็นอาวุธแดงด้วยครับตอนนี้นะ เดี๋ยวถ้าได้ผมก็จะสลับไปเล่นซุนเซ็กแล้วจะไปแบบฟาร์มผ่านด่านแล้วผม ก็โดยรวมการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับเราต้องเล่นเลเวลให้ได้มากที่สุดไกลที่สุดนะผมแต่ว่าในช่วงวันที่22เนี่ยสิงหาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมมาใช่ไหมกิจกรรมวันแม่เนี่ยถ้าใครวิวเกิน100แล้วผมแนะนำให้ดองพลังไว้ดีกว่านะครับดองยากายไว้ดีกว่าเรากวาดล่างทีเดียวเราได้ของแบบทีเดียวบ่มๆนะผมใช่มันจะได้เยอะมากเลยครับผม โอเคครับทั้งหมดรวมก็ประมาณนี้ที่มารีวิวสั้นๆนะผมก็จะมีกล่องนี้เพิ่มมาเติมเนาะแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับผมนะผมก็อาจจะยังไม่เติมนะผมแต่จริงๆก็คุ้มนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะผม ก็โดยรวมก็คือยังไม่ซื้อนั่นเองนะผมโอเคผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าละกันสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย